ทุกคนดูสิ มันสวยมากๆเลยนะคะ Welcome to Mount Rainier สวัสดีค่ะทุกคน มาเที่ยวที่ภูเขาเรเนียร์กับแจงสาวบ้านป่านะคะ เอาละค่ะทุกคน ถ้าทุกคนได้ดูคลิปเก่าของแจงก็พอจะรู้นะคะว่าแจงมีญาติจาก ลาสเวกัสนะคะ รัฐ ลาสเวกัสนะ มา มาเยี่ยมพวกเรานะคะ ซึ่งเขาก็มาวันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้กลับไปแล้วเมื่อวานนะคะ แจงก็ได้ไปส่งเขาเนาะ แต่ว่า ยังมีนะคะ ยังมีทริปที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกันที่ภูเขาเรเนียนะคะ ซึ่งภูเขาเรเนียเนี่ยเป็น ภูเขาที่สวยมากๆ และก็เป็นภูเขาไฟด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนคะ ภูเขาเรเนียหรือว่าเมาท์เรเนียนะคะ นอกจากจะสวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงค่ะ นักท่องเที่ยว ทุกคนที่มานะคะ เขาต้องมาที่นี่นะทุกคน ค่ะ ซึ่งภูเขาเรเนียเนี่ยจะมี จุดศูนย์กลางนะคะ ที่ชื่อว่า พาราไดซ์ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้คนขึ้นไปไฮกิ้งนะคะ เที่ยวชมธรรมชาตินะคะ ทุกคน คือ เราต้องเดิน ขึ้นไปนะคะ ตรง พาราไดซ์นะคะ เพราะว่า เราไม่ได้จองที่ จอดรถไว้นะคะ ทุกคน คือต้องเดินนะคะ พูดง่ายๆ ที่จอดรถนะคะ เต็มนะคะ เขาจองไว้แล้วเนาะ เราก็เลยต้องเดินนะคะ ครั้งแรก คนเยอะมากเลย ครั้งแรกที่เดินนะคะ ปกติมาเนี่ยคือเราขับรถ ไปถึง ไปถึงตรง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ ที่มันมีร้านอาหาร มี อะไรอะ ฐาน ฐานภูเขาเลยนะคะ แต่ คือวันนี้ และเป็นครั้งแรกที่ต้องเดินนะคะ ทุกคน สวยมากๆเลย ที่นี่ เมาท์เรเนียนะคะ สวยมากๆ อยากให้ทุกคนนะคะ มาเห็นด้วยตานะ มันเป็นอะไรที่ โอ้ Amazing มากๆ ดูดอกไม้ป่า ดูไม้ป่า เอาละค่ะ เดี๋ยวรอดูต่ออ่าสถานีต่อไปนะคะ Stay tuned นะคะพี่เพื่อนจ๋ามาค่ะ มาเที่ยวกับแจงสาวบ้านป่านะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่ Mount Rainier นะคะภูเขาเรเนีย ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่สวยมากๆ อยู่ที่รัฐวอชิงตันอเมริกานะคะ อันนั้นก็เป็นคุณลุง คุณลุงแล้วก็แฟนของเขาค่ะ ทุกคนดูสิ มันสวยมากๆเลยนะคะ แจงก็วินก แจงขออนุญาตคุณจรเดินมาก่อนนะคะ เพราะว่าแจงต้องการที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ ทุกคน มันสวยมากๆเลย เบี่ยงก่อนนะคะ ไม่อยากให้ดิดไม่อยากให้เด็กมาติดในคลิปของเรามากเกินไปนะคะ โอ้คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะมาก ค่ะทุกคนตรงที่เห็นนี้ก็คือเป็น Tourist Center นะคะ เป็นฐานของภูเขาที่เราจะต้องเดินขึ้นไป hiking บนภูเขานะคะ ทุกคนซึ่งเส้นทางที่ขึ้นไปบนภูเขาเรเนียเนี่ยมีหลากหลายเส้นทางนะคะ แล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ จะแบบจะเลือกแบบเดินแบบชิลๆสบายหรือแบบ adventure นะคะ ทุกคนดูนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะนะ แล้วก็เขามีกฎหมายคือต้องจองที่จอดรถนะคะ เนื่องจากว่าที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะทุกคนค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่ฐานภูเขาที่แจงสาวบ้านป่าเอามาฝากกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนด้วยรักและขอบคุณค่ะไปแล้ว